หาจ้าพี่น้อง ไถหุดนา บ่าวทงกำลังไถนา แม่โบต้าเขา ฝนมาสองรอบไถหุดนาได้แล้วพี่น้อง ไถหุดนาได้แล้ว ดินกำลังร่วนพอดี กำลังจะร่วนร่วนพอดีเลย ปูนพ่อกับลูก เลิกเรียนมาแล่นขึ้นรถนำพ่อเลย ปูนปูนปูน ซูมได้ไหม ซูมได้ส่ำนั้นล่ะ ไถหุดนา โซนนู้นไถเสร็จแล้ว เห็นว่าถ้าเห็นรถไถแล่นขึ้นรถเลยเดี๋ยวจะพาหว่านข้าวเด็กน้อยมื้อนี้ มีลิงน้อยสองตัวเกาะอยู่บนรถ สวัสดีค่ะ บ้านแม่โบต้ากำลังจะไถหุดนานะคะ อยู่ทุ่งนาหมาตาละคำ นกหลายหลายพี่น้อง <laughs> ใครน้อใครน้อพี่รักเอ๋ยสวัสดี คนงานกำลังไถนาพี่รักเอ๋ยแม่นบ่ล่ะคือเหลี่ยมตา สวัสดีครับใครน้อน้องสาวพี่เอง <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อย นักเรียนเลิกเรียนมาเห็นพ่อไถนาขึ้นรถไถเลย มุมนู้นไถไม่หมดพ่อวนสองรอบแล้ว มาถูกบ้านบ่น้อถูกอยู่จ้า โอ้ยไปดูบ้านป้าแจ่มนะ บ้านป้าแจ่มเทวดาบ้านภูริดาไอ้บ้านอะไรนะ เดี๋ยวก่อนหนูคิดก่อน บ้านน้ำตาลเขาเทวดาเนี่ยสี่ร้อยห้าร้อยนะพี่รักเอ้ย สะอ่อนเล่า ป้าแจ่มไลฟ์ทั้งวันนะไปเล่นบ้านป้าแจ่มได้เด้อ วันนั้นหนูบอกเขาอยู่ ใช่บ้านน้ำตาลหนูบอกเขาอยู่ว่าพี่รักเอยเมาส์เขา พี่รักเอยนินทาเจ้าเด้อป้าแจ่มว่าสิเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาไปมาแล้วเหรอ <laughs> ป้าแจ่มว่าไงถามไหมนินทาค่อยทำไมถามไหม ไปถามแกนะ ไปถามแกนะ ไปถามแกอ๋อไม่ใช่สิถามไม่ได้เดี๋ยวโดนแกว่า หนูไปบอกแกแล้วแต่ว่าแกลืมมาสิ แกไม่โกรธหรอกเดี๋ยวนี้แกอารมณ์ดีเทวดาเยอะ สี่ร้อยห้าร้อยน่ะ ยอด ไปขายคนมาแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไปเอากระติกน้ำไปให้คนงานก่อนเขาไปโซนนู้นแล้ว ตรงนี้เสร็จแล้วเขาจะมาเส้นนี้ เส้นเขียวๆที่เหลืออยู่ ใช่ครับ ไลฟ์ทั้งวันอ่ะ เมื่อคืนห้าทุ่มไม่ยอมนอนอ่ะสี่ทุ่มห้าทุ่มไม่ยอมนอน ถ้ามันเป็นแบบนั้นบ้านนั้นจะปังใช่ไหมพี่รักเออ ถ้าเทวดาเยอะๆอย่างนั้นนะสี่ห้าร้อยแน่ หนูบอกว่า เมื่อคืนแซวแกอยู่ไม่ต้องหยุดไลฟ์เด้อ ไลฟ์ทั้งคืนไปเลย มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะเทวดาแบบเนี้ย <laughs> ไม่ยอมนอนมาร้องเพลงกันอยู่ ไม่ใช่ไม่ยอมนอนนอนอยู่แต่ว่านอนดึก มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ ทำอะไรนะแม่โบ ไถหุดนาหูจักบอก่อนทำนานะเขาไถนาก่อนนะพี่รู้จักไหม ภาษาลาวเอิ้นว่าไถหุดนา เหมือนแลกนาน่ะเขาเรียกอะไรหนูพูดไม่เป็นนะภาษาไทยนะ ตอนนี้เผาต้นพุทราเรียบร้อยเผาอ่อนหญ้า แล้วก็ตอนี้ตอนี้ อันนู้นออกดอกแล้ว แต่อันนี้เพิ่งตอใหม่ ทางนู้นมันจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ อันนี้ยังไม่เพิ่งจะตัดได้สองสามวัน หกสิบต้น พี่กทม <laughs> มาเด้อมาเด้อว่าไถนาเด้อไถนาเตรียมทำนาน่ะพี่รักเอ่ยลืมเนาะไถหุดนาพะนาบอกเรา เราบ่ฮู้จักซ้ำ ไถก่อนไถหว่านน่ะ ไถก่อนแป๊บนึงแล้วก็มาไถค่อยไถหว่านข้าวน่ะเขาเรียกอะไรคนไทยนะ เตรียมนาเหรอ เตรียมหน้าไปแต่ไถนาดำนาบ้านเขาแต่ โอ้ มาอยู่บ้านนอกโดนนะพูดไทยไม่เป็น มาแล้ว จะรู้จักไหม เนี่ยดูพนักงานสอง